ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอพี่ต๋อง
ถ้ามีฝนธรรมดาหน้าร้อนเนี่ยมันไม่มีแมงหวี่แมงวันไม่มีเลย อันนี้พอพอข้างบนฝนมันตกปุ๊บมาหมดเลยทั้งแมง
Four four why four three ใช่ four อันนั้น three four
มามา
มาดูน้ำตกนี่ค่ะ
กลุ่มที่จุไหม กลุ่มที่จุไม่มีที่นั้นนะ
แล้วเรา
ดูการ์ตูนก่อนดูการ์ตูน
หกหนูสนใจอันนี้ดิหก
ใส่ใส่ไป
อ่าทำเป็นเหมือนแบบไม่ได้อยู่ไม่ได้ไม่ได้อยู่
ก็คือคนร่างกฎหมายเขาตั้งใจจะทำให้มันเข้าทางเขา
หมดแล้ว ไม่ต้องเตรียมแล้วผ่านหมดแล้ว
เฮ้ยตัวกระติบข้าวเหนียวใครสวยจังเลยอะ
พี่เพชรพี่หน่อง
อ่าสวยอะ
ไม่มีไม้
ไม่มีไม้
เอาวางไว้เฉยๆ
พอวางแล้วก็เอาที่คีบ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 ที่ไหนอะ